ตอนนี้เรากำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปที่ทุ่งนาครับเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะเดินทางไปที่ทุ่งนาเพราะว่าจะไปดู รถเกี่ยวข้าวครับ รถเกี่ยวข้าวนาปรังครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังขี่รถอยู่ครับเพื่อนๆ หลุมเยอะมากทางขี่ยากมาก ตกหลุม <laughs> ตลอดเลย โอ้ หลุมเยอะจริงๆมีรถเกี่ยวข้าวลงไปเกี่ยวเลยครับเพื่อน เราไปชมภาพบรรยากาศเลยครับ ในทุ่งนาของเราข้าวเหลืองอร่ามไปหมดเลยครับเพื่อนๆ ข้าวเยอะมาก ข้าวเหลืองเต็มทุ่งนาหมดเลยครับเพื่อนๆ สวยงามมาก ตอนนี้ อาจจะ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเพราะว่า อากาศร้อนวันนี้แดดแรงมาก ตอนนี้รถมาเกี่ยวข้าวให้ครับเพื่อนๆ ตอนนี้รถกำลังเกี่ยวอยู่ครับเพื่อนๆ ถ้าเกี่ยวเสร็จก็จะเอามา ถ่ายใส่รถกระบะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เกี่ยวเสร็จแล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้รถกำลังรถเกี่ยวข้าวกำลังมาถ่ายข้าวใส่ในรถกระบะแล้วครับเพื่อนๆ เราไปดูกันเลยครับเพื่อนๆ ว่าจะได้ข้าวเยอะแค่ไหนครับเพื่อนๆ